เราจำเป็นต้องมีคุณค่าแค่ไหนจำเป็นต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าทุกนาทีที่เสียไปหรือเปล่า กับโลกที่ Productive ตลอดเวลา เอาจริงๆมันสำคัญกับเราขนาดนั้นไหม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ภาษีสังคมครับ รายการที่จะชวนทุกคนไปพูดคุยเรื่องอื่นนอกเหนือจากภาษี เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ในสังคมนี้ได้ดีขึ้นครับสำหรับตอนนี้ครับตอนที่ ห้า แล้ว พี่หนอมอยากชวนทุกคนมาคิดแล้วก็มาคุยกันในเรื่องของ Productive หรือว่า productivity ครับว่ามันสำคัญกับชีวิตเราจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมครับฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกเราลองมาตั้งคำถามก่อนนะฮะคำว่า Productive หรือว่า productivity เนี่ยสองคำเนี้ยจริง ๆ มันหมายถึงอะไรนะครับ ถ้ามองในมุมของเศรษฐศาสตร์เนี่ยคำว่า Productive นั้นน่าจะหมายถึงการได้รับผลผลิตที่มากขึ้นจากการใช้ทรัพยากรจำนวนเท่าเดิม อันนี้อาจจะฟังแล้วอุ้ยมันดูวิชาการไปหน่อยเนาะแต่ถ้ามองในชีวิตเรานะครับก็คือเวลาที่เรามีในชีวิตเนี่ยแต่ละวันมันคือจำกัดที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหมครับเราได้ใช้เวลาเนี่ยที่มันเท่ากันตรงนี้เนี่ยไปพัฒนาหรือทำอะไรที่มันดีขึ้นหรือเปล่าในแต่ละวัน และมันทำให้ตัวเราเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นกับชีวิตหรือเปล่าในอนาคตอ่ะถ้าพูดแบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะไปสอดคล้องกับเรื่องของการบริหารเวลาใช่ไหมล่ะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการบริหารเวลาเนี่ยมันก็อาจจะไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราทำได้ในแต่ละวัน หรือสิ่งที่เราทำแล้วสำเร็จในแต่ละวัน ความก้าวหน้าแต่ละวันที่เราเห็นยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดี ยิ่งทำได้มากก็ยิ่งดูมีประโยชน์ถูกไหมครับซึ่งบางคนก็จะวัดผลโดยการอาจทำ to do list มี checklist ว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างกี่อย่างติ๊กไป ถ้าทำได้ครบเนี่ยก็ถือว่าวันนี้ผ่านตามที่ตั้งใจไว้ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของแบบใช้ tool ในการบริหารเวลาเลย นอกจาก to do list แล้วไปเชื่อมโยงกับการจัดการปฏิทิน มีการทำ calendar มีการทำสิ่งที่เรียกว่า time boxing อ่ะจำกัดเวลาเลยทำอย่างนี้กี่ชั่วโมงทำตรงนี้ยังไงยังไงทำอย่างนี้กี่ชั่วโมง เวลานี้ทำอะไรทำแบบไหนบ้าง เพื่อทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดูมันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองครับ ทีนี้ฟังแบบนี้เนี่ยถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมเอาจริงๆ มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ายิ่งทำยิ่งได้ประโยชน์ ยิ่งทำยิ่งเก่งขึ้น ใช้เวลาน้อยขึ้น แบบนี้มันก็ดูไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีถูกไหมเราเรียนรู้ได้มากขึ้นทุกวัน เราทำงานเสร็จได้มากขึ้นในแต่ละวัน เราทำแล้วชีวิตเราดีขึ้น แล้วก็พอเราชำนาญมากขึ้นเนี่ยเวลาที่ใช้ก็น้อยลง ก็แปลว่าอะไร เราน่าจะทำอะไรได้มากขึ้นอีก ฟังดูรวมๆแล้วมันเป็นเรื่องดีมากเลยถูกไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ ถ้ามันมากเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ดีแน่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับมันมากระทบกับชีวิตของเรา มากระทบกับเรื่องสมดุลชีวิตด้านอื่นเนี่ยมันก็อาจจะแย่จนเราทนไม่ไหวก็ได้ ดังนั้นมันเลยเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยเริ่มให้ความสนใจแล้วก็รู้สึกว่าทุกวันนี้มัน productive มากเกินไปหรือเปล่า ทีนี้มันก็เลยมีอีกคำหนึ่งขึ้นมาครับ ชื่อว่า toxic productivity ซึ่งเอาง่ายๆเนี่ย toxic มันก็อารมณ์เหมือนยาพิษเนาะมันดูไม่ดีก็คือทำงานหรือเป็นประโยชน์จริงๆแหละ แต่ว่ามันมากเกินไปจนเป็นผลลบ หรือว่าผลเสียกับชีวิตครับ บางคนอาจต้องพยายามที่จะทำให้ตัวเอง productive ตลอดทั้งๆที่ไม่มีความจำเป็นเลย อารมณ์แบบอุ้ยทำงานเสร็จแล้วเชี่ยเอางานมาอีกต้องการงานอุ้ยทำอย่างนี้ได้ดีต้องไปเรียนเพิ่ม อันนี้ต้องพัฒนาต่ออันนี้หยุดไม่ได้ คำมันก็จะแบบให้เราพัฒนาตลอดเวลาจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยพัฒนาจนไม่มีเวลาจะหยุดพักหายใจเลยหรือเปล่า ซึ่งตรงเนี้ยมันต้องระวังก็คือว่าพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีมันดีขึ้นเราได้รับการยอมรับที่สังคมให้เราเนาะคนเราเชิดชูแบบคนทำงานหนักอุ้ยวันนี้ฉันทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยนอนแค่สี่เองวันนี้แทบจะไม่ได้นอนเลยทำแต่งานสังคมมีอยู่ช่วงหนึ่งก็เชิดชูเรื่องพวกนี้มากขึ้นแล้วก็บางคนมันกลายเป็นว่าพอไม่ทำงานรู้สึกผิดอีกอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องหาอะไรมาทำแบบเนี้ยพอมันกัดกินเราไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นผลเสียต่อชีวิตได้ครับเพราะมันกลายเป็นว่าชีวิตเราเนี่ยมันมีแต่เรื่องที่ต้องทำต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาทั้งงานทั้งตัวเราเองไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีหลายคนตั้งคำถามว่าเอาจริงๆชีวิตเราต้องการแบบนี้เหรอวะและเราต้องพัฒนาไปถึงเมื่อไหร่กันแน่พอมันเกิดคำถามแบบนี้นะครับจุดนี้ครับมันเป็นจุดสำคัญเลยครับที่เราต้องกลับมาตั้งคำถามอย่างจริงจังละใครที่เจอภาวะแบบนี้อยู่ใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยไหวเนี่ยลองตั้งคำถามแบบนี้ก่อนว่าทุกวันนี้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆใช่ไหมแล้วก็มันพาเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการในอนาคตจริงหรือเปล่าและมันกระทบต่อชีวิตปกติของเราหรือเปล่าชีวิตปกติคืออะไรนะครับแน่นอนคนเราต้องทำงานเนาะก็ไม่ได้บอกว่าเอออุ้ยถ้ามันแบบทำงานแล้วเหนื่อยเครียดไม่ไหวไม่ต้องทำอะไรเลยนอนทั้งวันก็ไม่ใช่เราก็ต้องมีชีวิตปกติเนาะชีวิตปกติก็คืออ่ะทำงานกินพักผ่อนมีความสัมพันธ์กับคนรอบตัวเรื่องพวกนี้เนี่ยมันกระทบหรือเปล่าเอาจริงอันนี้แชร์ส่วนตัวเลยนะครับตัวพี่หนอมเองเนี่ยเคยมีปัญหาอยู่เรื่องนี้อยู่พักหนึ่งเลยช่วงหนึ่งที่เพิ่งออกจากงานมาใหม่ๆแล้วมาทำเพจเต็มตัวเนี่ยรู้สึกว่าแบบโหเราต้องทำเพจให้ได้แบบดีอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยมันจะไม่มีคนมาจ้างมันจะแบบอุ้ยเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าเดี๋ยวไม่มีคนเรียกไปบรรยายอะไรแบบนี้ก็พยายามจะต้องแบบทำเพจในแต่ละวันให้เต็มที่คอนเทนต์แต่ละวันเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าสามชิ้นอ่ะมีกำหนดด้วยนะคอนเทนต์ต้องเท่านี้นะต้องมีรายละเอียดประมาณนี้แล้วก็ทุกอย่างต้องวัดผลอ่ะถ้าคนกดไลค์ไม่ถึงร้อยไอ้มีปัญหาต้องแก้ไขถ้าเกิดคนกดไลค์หลักพันดีแต่ทำไงให้ดีกว่าเดิมเนี่ยมันก็จะแบบวนๆอะไรแบบนี้แล้วก็มันเริ่มทรมานนะเพราะว่าเวลาอยู่กับอะไรพวกนี้มากๆเนี่ยการวัดผลเพื่อเราไปถึงจุดหนึ่งเราก็จะมองจุดต่อไปอุ้ยได้ถึงพันแล้วว่ะเฮ้ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะแก้ยังไงได้บ้างแล้วมันถูกขับดันด้วยสิ่งเราคิดว่าเราทำสิ่งที่มีประโยชน์เราให้ความรู้คนเรากำลังจะทำสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของเราด้วยมีงานมีเงินเข้ามาแบบนี้มันเลยไปกระทบด้านอื่นครับเพราะเวลาทั้งหมดเนี่ยมันทุ่มไปกับงานเลยความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวกันรอบข้างอะไรพวกนี้ครับก็จะแบบไม่ได้มีเวลาไปยุ่งกับใครไม่ได้แบบอุ้ยไปช่วยเหลือใครเลยในบ้านก็คือทุกคนบอกอย่ามายุ่งจะขอทำงานอย่างเดียวเพราะว่าถ้าทำไม่ได้อย่างที่เป้าตั้งไว้ถือว่าไม่สำเร็จเวลาที่จะให้คนที่เรารักก็อาจจะไม่มีครับตอนนั้นลูกกำลังอายุแบบน่ารักเลยก็จะมีช่วงนึงเลยแบบไม่อยากเล่นกับลูกเพราะว่ารู้สึกว่าการเล่นกับลูกอ่ะแม่งเสียเวลาทำงานปล่อยอยู่เฉยๆก็ได้ทำไมลูกไม่รู้จักเล่นอะไรเองวะอะไรเงี้ยเอาว่าลูกอีกซวยกูอีกนะฮะลูกก็บอกกูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพ่อทำไมเป็นแบบนี้นั่นแหละฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับแล้วก็หนักๆถึงขั้นแบบไปเที่ยวเนี่ยไปพักผ่อนเนาะก็เอาไปด้วยเอางานไปด้วยแล้วก็ตั้งเป้าด้วยแล้วมันมีเรื่องด่วนเข้ามาก็ต้องแบบโพสทันทีทำทันทีเลยไม่งั้นเดี๋ยวคอนเทนต์ไม่เป็นที่รู้จักเดี๋ยวมันจะแบบอันดับตกเดี๋ยวอะไรแบบเนี้ยมันเกิดความเครียดขึ้นมากเลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันมันส่งผลกับชีวิตจริงๆก็คือสุขภาพก็อาจจะไม่ค่อยดีความเครียดเยอะนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดง่ายมีปัญหาตลอดไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเลยทำให้เกิดช่วงเวลาที่ต้องกลับมาทบทวนตัวเองแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยเรา ต้องการอะไรกันแน่วะ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันดูเหมือนจะดีนะ มันดูเป็นประโยชน์หมดเลย แต่ทำไมเราไม่มีความสุขเลยวะ มันกลายเป็นว่าเราทำงานหนักเพื่อให้คนชื่นชมว่าเราทำงานหนัก เราทำอะไรพวกนี้ให้สำเร็จเพราะอยากได้รับการยอมรับว่าเออเฮ้ยเนี่ยเพจนี้แม่งทำเร็วว่ะคอนเทนต์แม่งทำดีว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องการอะไรพวกนี้มากๆเลย ซึ่งมันเป็นคุณค่าที่ชีวิตเราต้องการหรือเปล่า ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราทิ้งไปความสัมพันธ์ สุขภาพ เวลาที่เรามีให้กับคนที่เรารัก แล้วก็เวลาที่เราจะพักผ่อนอยู่เฉยๆแล้วก็ใช้ชีวิตให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุขบ้าง ใช้ชีวิตอยู่เฉยๆให้รู้สึกกับความสุขที่เรียบง่ายบ้าง ไม่ใช่ความสุขทุกอย่างเนี่ยมันมาจากการทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างเดียว ซึ่งพอได้คุยกับหลายคนนะก็ก็รู้สึกว่ามีหลายคนเป็นแบบเดียวกันเนาะแล้วพี่หนอมก็มาตกผลึกแล้วกันคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่น่ากลัวจริงของเรื่องนี้เนี่ยมันคือความรู้สึกที่เรายังดีไม่พอตลอดเวลา คือเมื่อมันมีจุดให้พัฒนา เราก็จะรู้สึกว่าเราพัฒนาได้อีก มันมีจุดให้เราว่าง เราก็รู้สึกผิดที่เราได้หยุดทั้งที่จริงเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ งานเสร็จแล้วอะทำ to do list มาเรียบร้อยเนี่ยวันนี้ต้องทำห้าอย่าง ห้า อย่างนี้เสร็จแล้วแต่ไม่ได้ว่ะว่างอะหาอย่างที่ หก มาทำดีกว่าเฮ้ยโปรเจกต์นี้น่าจะทำเพิ่มนะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าทำเพิ่มน่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีขึ้นก็ทำอีกเอาจริงแล้วเอาเวลามาโฟกัสกับตัวเอง พักผ่อนแล้วก็ไปทำงานที่มีอยู่ให้ดีขึ้นก็พอแล้วหรือเปล่า มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาบ่อยๆครับและพอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาบ่อยๆเนี่ยมันแน่นอนนะถึงจุดหนึ่งเราจะทำไม่ได้ทุกอย่างถูกไหมเราก็จะแบบโอ๊ยอันนี้มันมันก็รับมาแต่ทำไม่ได้ดีเลย อันนี้ก็ต้องรีบๆเร่งๆและความคาดหวังที่มันสูงอ่ะแต่พอมันมาใช้เวลาจริงอ่ะมันไม่พอมันก็จะรู้สึกผิดหวังกับตัวเองแล้วก็รู้สึกไม่โอเค ความเครียดมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอีกดังนั้นเนี่ยถ้าใครเข้ามาถึงจุดนี้นะเป็นจุดที่อารมณ์รู้สึกแบบนี้อยู่เนี่ยสิ่งที่ต้องทำเนี่ยอาจจะต้องหยุดแล้วก็ทบทวนละว่าเรากำลังผิดทางอยู่หรือเปล่า ย้ำอีกทีนะครับว่าเรื่องของการ productive เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับมันเป็นสิ่งที่ต้องทำเลย แต่มันจะทำให้ชีวิตเราแย่ได้ครับถ้าเรายึดติดกับสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็เราเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่หยุดเพราะว่ามันไม่มีทางที่เราจะเป็นที่หนึ่งหรือสุดในทุกเรื่องได้ครับจริงๆไอ้สิ่งที่ productive มันมาช่วยเราเนี่ยคือมันช่วยให้เราเนี่ยรู้ว่าเราจะพัฒนางานที่เรารับผิดชอบหรือหน้าที่ของเราให้ดีขึ้นยังไง ภายในเวลาที่จำกัดทำงานให้มันดีขึ้นในระยะเวลาที่สั้นลง และมันยังคงเป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการหรือเปล่า จริงๆแล้ว productive มาช่วยในมุมนี้เนี่ยถือว่าดีแล้วก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าถ้ามันเบียดเบียนหรือมากเกินไปเนี่ยอันเนี้ยเริ่มไม่ดีแน่ ดังนั้นย้ำอีกทีนะครับทบทวนตัวเองดีๆด้วยนะ ถ้าวันนี้ทำอยู่แล้วไม่มีความสุขลองหยุดแล้วถามตัวเองดูครับ ทางแก้คืออะไรอ่ะหลายคนอาจจะถามว่าเอ้ยมาถึงตรงนี้แล้วทางแก้มันคืออะไรกันแน่นะครับฟังแล้วอาจจะย้อนแย้งนิดนึงนะแต่ทางแก้มันคือการวางแผนที่ดีคำว่าวางแผนที่ดีคือวางแผนไปเลยว่าเราจะเอาแบบไหน สิ่งที่พี่หนอมทำเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสองทางแล้วกันพี่หนอมจะ work กับทางแรกมากกว่า ทางแรกคือ list to do list สิ่งที่ต้องทำให้น้อยลง และทำแค่นั้นปั๊บแล้วบอกตัวเองว่าพอ สมมุติวันนี้เนี่ยจะอัดคลิปเรื่องนี้ส่งให้น้อง วันนี้อัดคลิปได้จบคือพอ แล้วก็อาจจะมีหลายอย่างที่ต้องทำเนอะก็ priority ไปว่าสมมุติมี ห้า อย่างเนี่ยขอ สอง อย่างเนี่ยสำคัญมากๆ อาจจะเป็น deadline อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องทำแล้วถ้าไม่ทำวันนี้ไม่เสร็จเนี่ยมีปัญหาอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยต้องทำก่อนทำไม่เสร็จแค่นี้แล้วที่เหลือถ้ามีเวลาทำต่อ ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรเก็บไปทำพรุ่งนี้ ถือว่าสิ่งที่มันจำเป็นวันนี้โอเคแล้วคือจบ อันเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ตึงเกินไป มันไม่สำเร็จจนเกินไปมันไม่มากเกินไป ซึ่งอันเนี้ย work กับพี่หนอมนะคนอื่นอาจจะไม่ work กับอีกแบบหนึ่งก็คือทำให้มันเป็นเรื่องจริงจังสุดๆไปเลย สุดๆไปเลยหมายถึงว่า list ไปเลยครับว่าทั้งวันต้องทำอะไรบ้างแบบละเอียด แล้วก็ละเอียดแบบไม่ทำร้ายตัวเองนะคือต้องใส่ช่วงเวลาพักหรือว่าช่วงเวลาหยุดหรือช่วงเวลาผ่อนคลายไปเลยแล้วทำตามนั้นด้วยนะเช่นแบบอ่าช่วงแบบประมาณบ่ายๆช่วงเนี้ยสักหนึ่งชั่วโมงจะไม่ทำอะไรก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะไม่ต้องไปแบบอุ้ยว่างจังเลยมาหาอะไรทำไม่ต้องจะพักคือพักแล้วพักให้มันได้อย่างนั้นจริงๆเป็นการซื่อสัตย์ต่อ to do list ของตัวเองคือเอ้ยฉัน list มาแล้วฉันต้องทำแล้วทำให้ได้เนี่ยอันเนี้ยก็จะช่วยให้เรารู้ว่าเออมันมีสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างนอกเหนือจากงานที่มันต้อง productive นอกเหนือจากชีวิตที่ต้องพัฒนามันยังมีอย่างอื่นๆที่เราควรทำด้วยซึ่งถ้าเราทำตรงนี้ได้มันก็จะทำให้เราเบาบางลงเพราะว่าแต่ละวันน่ะกิจกรรมที่ต้องพักมันถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ต้องทำอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่หลายคนทำแล้ว work ซึ่งก็ต้องดูนะว่าเรา work แบบไหนหรือว่าถ้าใครมีแบบอื่นๆเนี่ยก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับทำยังไงให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นทำยังไงให้ตัวเองรู้สึกว่าพอแล้วอาจจะพักหยุดยาวหรือไม่ทำงานเลยสักระยะก็สามารถทำได้เหมือนกันบางคนอาจจะเลือกที่แบบอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งทำงานแค่ห้าวันสองวันหยุดคือหยุดไม่ทำงานเลยก็สามารถทำได้อันนี้แล้วแต่ว่าใครเหมาะแบบไหนเนาะดังนั้นถ้าใครมีความเห็นแบบไหนหรือถ้าลองแบบไหนมาแล้ว work กับตัวเองก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้สองข้อวิธีการ list อะไรเงี้ยที่พี่หนอมแชร์เนี่ยมันยังเป็นวิธีอยู่เนาะเป็น process ขั้นตอนเพื่อให้เรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้แบบมากเกินไปแต่ว่าสิ่งสำคัญต้องกลับไปอีกนะครับนอกจากที่พูดมาแล้วเนี่ยต้องกลับไปที่พื้นฐานสำคัญเลยคือเอาจริงเป้าหมายชีวิตเราอะต้องการอะไรซึ่งเป้าหมายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะถ้าเราเข้าใจว่าเป้าหมายต้องการอะไรและเราเข้าใจว่าเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยเราจะลดการเปรียบเทียบได้ขอใช้คำว่าลดนะคือไม่เราไม่สามารถเลิกเปรียบเทียบได้หรอกมันจะต้องมีความรู้สึกเปรียบเทียบเข้ามาแต่ถ้าเกิดเป้าหมายเราชัดเจนแล้ววิธีการที่เราจะไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันชัดเราจะไม่ค่อยสนใจคนอื่นเราจะไม่ดูว่าเอ้ยคนอื่นแม่งอายุเท่านี้เราต้องมีเท่านี้คนอื่นมีอันนั้นนี้แล้วไม่สนเพราะว่าเรารู้ว่าเป้าหมายต้องการอะไรแล้ววิธีการเราไปถึงถ้าอย่างนั้นอ่ะเราก็จะลดการเปรียบเทียบได้ดังนั้นเช่นบางคนแล้วกันตัวอย่างเช่นบางคนมีเป้าหมายบอกว่าเฮ้ยไม่ได้อยากทำงานหนักขนาดนั้นหรอกอยากใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักมากขึ้นอ่ะอย่างพี่หนอมมีลูกเนี่ยจะรู้สึกว่าวันหยุดหรือวันที่ไม่ทำงานเนี่ยเขาอยากอยู่กับลูกทั้งวันอยากเล่นกับลูกทั้งวันอยากดูการ์ตูนอยากพาลูกไปเที่ยวอะไรแบบนี้ถ้ารู้สึกแบบนั้นขึ้นมาปั๊บก็ทำแบบนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปโทษตัวเองว่าทำไมต้องเอาเวลาไปให้ลูกแล้วไม่ทำงานวะไม่ต้องเพราะเป้าหมายเราคือเราบอกว่าเราอยากมีความสุขกับลูกถูกไหมอันนี้คือต้องเข้าใจตัวเองมากๆแล้วก็ทำตามแผนที่ตัวเองตั้งไว้จริงๆโดยที่ไม่มาเปรียบเทียบมาโทษกันหรือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ผมต้องการเวลาการทำงานต้องการประสบความสำเร็จในระยะเวลาสั้นฉะนั้นทั้งหมดเวลาที่มีผมอยากทุ่มให้งานหมดเลยก็ทุ่มให้งานไปเต็มที่ครับแต่ก็ไม่ต้องไปเทียบว่าทำไมเราไม่มีเวลาที่เป็นส่วนตัวเลยทำไมเราไม่มีเวลาที่จะมีแฟนมีคนรักบ้างเพราะเราไปทุ่มให้งานหมดใช่ไหมมันเป็นแบบนั้นแหละใช่แต่เพราะว่าเป้าหมายเราเลือกว่าเราให้น้ำหนักกับตรงนี้มากกว่าไงดังนั้นพอเราให้น้ำหนักกับอะไรเรารู้ว่าต้องการทำอะไรเพื่ออะไรเราจะไม่มีเวลาไปเสียใจกับการไปทำอย่างอื่นหรือไปเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นและพอเป้าหมายตรงนี้มันชัดระยะเวลาสักระยะหนึ่งครับมันจะทำให้เรารู้ว่าเป้าหมายเราอาจจะผิดหรือถูกก็ได้นะเพราะสิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องก็ได้แต่ยังไงก็ตามเราต้องเลือกแล้วก็ลองทำมันดูเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าคำตอบมันเลยมีแค่นี้ครับว่าในเมื่อสิ่งสำคัญของแต่ละคนไม่เหมือนกันอะวันนี้สิ่งที่เราทำอะมันคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริงๆหรือว่ามันคือสิ่งที่สังคมให้ความสำคัญ แล้วเราพยายามเอาความสำคัญเราไปเอี่ยว ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริงๆ เราทำไปสู่เป้าหมาย เราจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่สังคมไม่ความสำคัญ และเราทำเพื่อให้ได้รับการยอมรับเนี่ย อันเนี้ยมันจะไม่มีความสุข แต่อย่างที่พูดไปครับทั้งหมดก็คือถ้าขยันมากเกินไปหรือขยันไม่ถูกวิธีเนี่ย บางทีมันทำร้ายชีวิต หรือทำให้เราเสียเวลาชีวิตมากกว่าเก่า ดังนั้นเราควรเลือกแล้วก็ทำในสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับ สุดท้ายฝากไว้แบบนี้ครับ บางทีสิ่งที่เราบอกว่าเป็นเป้าหมาย และเป็นความต้องการของเราเนี่ย มันอาจจะมาจากการยอมรับของคนไม่กี่คนเท่านั้น อาจจะเป็นแค่ตัวเรากับคนที่เรารัก แต่เราอาจจะไม่ได้ต้องการการยอมรับจากสังคมในภาพใหญ่ก็ได้ ดังนั้นสุดท้ายฮะขอให้ทุกคนรักษาสมดุลของชีวิตไว้ให้ดีครับ Productive ได้แต่อย่าลืมครับว่าชีวิตมันมีอะไรมากกว่าการ Productive ถ้าใครมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแบบไหนยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับพี่หนอมด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ